EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ vocabulary กับเรื่องที่มีชื่อว่า สายแชทต้องโดน รวมตัวย่อที่ต้องเจอแน่ ๆ ในภาษาอังกฤษ สวัสดีครับ ไหนใครสายแชทสายย่อมารายงานตัวหน่อยเร็ว เพื่อนๆชาว Engnow ทั้งหลายนะครับ คงทราบดีว่าเวลาที่วัยรุ่นฝรั่งเขาเนี่ยพิมพ์แชทกันนะ มันจะต้องมีตัวย่อต่างๆนะครับผมหรือว่าที่เราเรียกว่า acronyms นะครับ ซึ่งปรากฏอยู่มากมายซะเหลือเกินนะครับผมจนบางทีพี่เอกและทีมงานเนี่ยเราคุยกันแบบสายย่อจนคำเต็มแทบจะไม่มีแล้วนะครับโอ้เรียกได้ว่าบางทีก็งงๆนะว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะ ขออธิบายอีกทีสิ ดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะเผื่อใครเนี่ยอยากมีเพื่อนฝรั่งนะครับ จะได้เอาคำย่อเหล่านี้เนี่ยไปพิมพ์แชทให้ดูเก๋นะครับผม วันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับจัดเต็ม 20 ตัวย่อที่ต้องเจอแน่ๆ จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนที่จะไปจดไปฟังกันนะครับ ก็อยากขอกด subscribe ให้หน่อยนะครับ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับผมขอบคุณครับทุกคนที่กด subscribe ให้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวย่อแรกคำเต็มแรกนะครับ แล้วก็ตามด้วยความหมายนะ ซึ่งเราจะยาวๆไปเลย 20 คำนะครับผมมาเริ่มกันเลย ตัวแรกนะครับ ตัวย่อคือ BRB นะครับ หรือว่าคำเต็ม be right back ความหมายคือเดี๋ยวกลับมานะครับผมไปกันต่อที่คำที่ 2 นะครับ ตัวย่อคือ BFN หรือว่าคำเต็ม bye for now นะครับ ไปก่อนนะ ไปไหนแล้วพี่เอกครับ อยู่กันก่อน หมายถึงว่าแค่นี้ตอนนี้นะครับผม แต่เดี๋ยวก็กลับมานะครับ bye for now ไปแค่ประเดี๋ยวเดียวอะไรอย่างนี้นะครับผม มาต่อกันที่คำที่ 3 นั่นก็คือ ตัวย่อ BTW นะครับคำเต็มก็คือ by the way ความหมายคือยังไงซะ หรือว่าเออ นี่นะครับ ใช้ตอนจะเปลี่ยนเรื่องคุยนะครับผม มาต่อกันที่คำที่ 4 นะครับ ตัวย่อคือ DWBH นะครับ Don't worry be happy ความหมายก็คือไม่ต้องกังวลมีความสุขไว้หน่านะครับผม ถัดมานะครับนั่นก็คือ F2F คำเต็มคือ face to face นะครับ ความหมายคือตัวต่อตัวหรือว่า 2 ต่อ 2 นะครับผม จะไปกินข้าวกัน 2 ต่อ 2หรอ ชวนเราด้วยสิ เฮ้ย มาต่อกันที่คำถัดมานะครับ นั่นก็คือ FYI นะครับ นั่นก็คือ for your information นะครับ for your information เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับคุณ หรือว่าแจ้งให้ทราบเฉยๆนะครับคำต่อมานั่นก็คือ HAK Hugs and kisses ความหมายคือกอดกอดจุ๊บจุ๊บอารมณ์ส่งความรัก ความจริงใจไปให้ก่อนจบบทสนทนานะครับผม ถัดมานะครับนั่นก็คือ HAND have a nice day have a nice day ขอให้มีวันที่ดีนะ เห็นตัวย่อเนี่ย อย่าคิดว่าเป็นมือนะครับ หรือว่าถ้าได้ยินว่า HAND ไม่ใช่ hand นะครับผม <laughs> โอเค สายย่อก็เงี้ยนะ ต้องถามก่อน ต่อมานะครับนั่นก็คือ IDK I don't know ความหมายคือฉันไม่รู้นะครับ ไม่รู้อะไรนะครับ ไม่รู้อะไรเลย ถัดมานะครับนั่นก็คือ IMO นะครับคำเต็มคือ in my opinion นะครับผม หรือว่าความหมายแปลว่า ในความคิดเห็นของฉันนะนะครับ IMO in my opinion นะครับ ถัดมานะครับนั่นก็คือ J/K นะครับ just kidding ได้ยินบ่อยใช่ไหมล่ะครับคำนี้ just kidding แปลว่า ล้อเล่นจ้านะครับ หยอกหยอกอะไรอย่างนี้นะครับผม ถัดมานะครับ LMAO นะครับ LMAO นะครับผม นั่นก็คือ laughing my ass off laughing my ass off ขำหนักมากนะครับ หนักจนบั้นท้ายขมิบเลยนะครับผม <laughs> ก้นขมิบนั่นเองนะครับ โอเค ไปต่อกันที่คำถัดมาดีกว่า นั่นก็คือ LMK LMK คำเต็มคือ let me know let me know นะครับ ความหมายคือไว้แจ้งให้ฉันทราบด้วยนะครับผม ต่อมาคือ NM never mind never mind ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย อย่าเสียงสูงสิพี่เอก ถัดมานะครับนั่นก็คือ ORLY นะครับ นั่นก็คือคำเต็มที่ว่า oh really ความหมายคือ โอ้ จริงเหรอ เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย ไม่จริงนะครับผม ไม่จริงครับ <laughs> เรื่องอะไรล่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ถัดมานะครับนั่นก็คือ PTB คำเต็มคือ please text back ความหมายคือได้โปรดส่งข้อความกลับมาด้วยนะครับ คำถัดมาคือ RT RT retweet retweet นะครับ retweet นะครับ ส่วนใหญ่ใช้ใน Twitter นะครับ ถัดมานะครับนั่นก็คือ TIA TIA คำเต็มคือ thanks in advance นะครับผม thanks in advance ขอบคุณล่วงหน้านะ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องขอบคุณ เฮ้ย เขาไม่ได้ขอบคุณพี่เอก คำถัดมานะครับ TMRW นะครับ หรือว่าคำเต็ม tomorrow ความหมายคือพรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยมาฟังกันอีกนะครับ คำสุดท้ายของ episode นี้นะครับ นั่นก็คือ YW คำเต็มคือ you're welcome ความหมายคือไม่เป็นไรจ้านะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับคำที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับพี่เอกเชื่อว่าหลายคนนะครับที่เป็นสายย่อย่อย่ออ่ะเอาย่อเอ้ยไม่ใช่เพลงสายย่อนะครับ ต้องมีคนเคยใช้แน่นอนนะครับผมซึ่งหากใครเนี่ยที่เพิ่งเริ่มใช้เริ่มจำตอนแรกๆเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับ แต่หลังๆเนี่ยพูดเลยว่าพิมพ์แชททีใช้เวลาแค่ 1 นาที เสร็จจบครบรู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องจริงหรือเปล่าพี่เอกนะครับ ยังไงก็อย่าลืมลองเอาไปใช้กันนะครับผมแล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างลองพิมพ์คำที่ชอบลงมาในคอมเมนต์นะครับ หรือว่าคำที่ใช้บ่อยก็ได้นะครับ ลองมาแบ่งปันกันดูว่าใช้คำไหนบ่อยบ้างนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับ อยากจะฝากว่าคำเหล่านี้เป็นคำที่ไม่เป็นทางการนะครับผมดังนั้นเนี่ยพี่เอกแนะนำว่าเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับว่าเราแชทอยู่กับใครนะครับผมและสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow.in.th นะครับ หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow.in.th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก podcast player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ see you soon.